สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักการงานการเงินของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ ครึ่งปีหลัง สองห้าหกสาม นะคะ จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรตามหน้าไพ่แม่หมอนะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปเนาะ เอาไว้เป็นแนวทางนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูนะคะ เดือนสิงหานะคะ ใกล้หมดแล้ว แต่ว่าเออแม่หมอมาโหลดคลิปนะ อาจจะช้าไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ เดือนสิงหาเริ่มจากเดือนสิงหานะคะ เป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ การงาน เป็นไพ่ราชาถ้วย <coughs> สิบเหรียญนะคะ เรื่องของการงานนะคะ เรื่องของการงานทุกวันนี้นะ ก็ยังนะคะ สามไม้เท้านี่คือก็ยังมุ่งมั่นเรื่องทำงานอยู่นะคะ ก็ยังแบบยังต่อสู้อยู่นะคะ ยังมีการลงมือทำหรือว่าทำงานทุกวันนะคะ มีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ มีสิ่งที่เราต้องไตร่ตรองพิจารณานะคะ เอ่อ วางแผนทุกสิ่งทุกอย่างนะ เป็นไพ่หอคอยนะคะ บางทีประตูเนี่ยก็อาจจะถามว่าดีไหมการงานในช่วงนี้ในเดือนสิงหานะคะ ประตูยังไม่เปิดกว้างเท่าไหร่นะ มันเหมือนกับมันต้องก่อ มันต้องทำ มันต้องลงมือทำ มันต้องเห็นความสามารถด้วยนะคะ บางทีเจ้านายนะคะ เจ้านายหัวหน้างานนะคะกำลังดูเราอยู่ เราเหมือนก็ต้องมีไฟนะคะ มีไฟในการขยันขันแข็งในการทำงานนะคะ ท่านที่กำลังนะคะ หางานอยู่นะ ก็ช่วงนี้ก็ต้องขยันขันแข็งในการ เอ่อ ต่อสู้นะ หางานนะคะ เอ่อ หาช่องทางที่จะมีงานทำนะคะ ว่าที่ไหนมีสมัครงานบ้าง หรือว่ากระตือร้นกับการทำงานนะคะ พยายามแสดงตัวเองออกมา แสดงศักยภาพตัวเองออกมานะคะ ประตูกำลังแง้มอยู่ แต่ว่าประตูสามารถที่จะเปิดได้นะคะ สิ่งที่เราคิดอยู่ตอนนี้นะ การงานนะคะ สามารถที่จะเปิดได้ แต่มันต้องมาจากไฟนะคะ มาจาก ความขยันขันแข็ง ความการต่อสู้ของเรา เป็นช่วงที่คุณจะต้องขมักเขม้นนะ ลุยสู้อยู่นะคะ เรื่องงาน ส่วนการค้า การค้านะคะ การขายลงมือทำ เอ่อ ลง ลง ลงทุนนะคะ ลงทุน การค้าลงทุนนะคะ ที่เราลงไป ก็ต้องทำนะคะ ต้องทำงานทุกวันนะ ต้องรอผลกำไรนะคะ เป็นช่วงที่ว่าเป็นช่วงของความขยันนั่นแหละนะคะ เดือนสิงหาคุณต้องขยันขันแข็งกับการลงทุนกับงานของคุณที่รับผิดชอบนะคะ แล้วก็แสดงศักยภาพของตัวเองออกมา อันนี้นะคะ ประตูก็อาจจะแง้มให้กว้างมากกว่านี้นะคะ หอคอยคุณกำลังก่อสร้างร่างตัวอยู่ กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ กำลังทำให้มันดีที่สุดนะ เดือนสิงหา ต่อไปนะคะ เรื่องของการเงิน อัศวินถ้วย การเงินนะ เอ่อ ระมัดระวังนะคะ เรื่องของการใช้จ่ายนะคะ ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่าย บางทีเราอาจจะอยากได้นู่นได้ได้รถได้บ้านได้สิ่งที่เราต้องการนะคะ ก็ต้องประหยัดอดออมเก็บสะสมนะ เรื่องของการใช้จ่ายอย่าใช้เร็วเกินไปนะคะ ถามว่ายังดีอยู่ไหมก็สบายตัวอยู่นะคะ ยังสามารถควบคุมได้นะ เพราะว่ามาจากงาน มีงานทำอยู่นะคะ หรือว่าเอ่อมีงานทำอยู่นะคะ หรือว่าเอ่อค้าขายอยู่เนี่ย การเงินของคุณกำไร กำไรมาจากสิ่งที่ลูกค้านะคะ ลูกค้าสนใจตัวสินค้า ลูกค้าสนใจในคำพูดนะ การเจรจา การดูแลลูกค้าให้ดี ตรงนี้นะคะ มันทำให้คุณมีรายได้ มีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะ เกิดจากการบริการ ทำให้เขาสนใจในสิ่งที่เรา เอ่อ อยากจะมอบความปรารถนาดีให้เขา มันเป็นความรู้สึกที่เราอยากจะให้เขา ส่วนเรื่องของการเงินในคนที่ทำงานนะคะ หรือว่างานประจำ เงินนะคะ ก็มาได้เรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆ อาจจะได้ไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ทุกเดือนก็ตามอัตภาพนะคะ เพราะว่าเราลงมือทำเราก็ได้ตังค์ ลงมือทำก็ได้ตังค์ คือไม่ได้เดือดร้อน แต่ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นอัศวินถ้วย คือบางทีเราอาจได้มาช้า แต่บางทีเราไปใช้มากเกินไปแน่นอนนะคะ มันอาจจะไม่ balance กัน มันอาจจะไม่สมดุลนะ อาจจะทำให้เกิดมีปัญหากับเราได้เรื่องการเงินนะคะ งั้นก็ต้องควบคุม แล้วก็พยายาม save ตัวเองจะดีนะคะ เพราะว่าเงินที่เข้ามามันอาจจะได้มาช้า หรือมีคนช่วยเหลือนะ มีคนช่วยเหลือนะคะ มีคนหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆให้ หยิบยื่นการช่วยเหลือให้กับเรา เวลาเราลำบากมานะคะ ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะ มันเป็นช่วงของการเหมือนกับว่า อ่า ไมตรีจิตที่ดีต่อกันนะคะ การเงินนะ ทั้งหมดก็คือมาจากความรู้สึก มาจากการบริการลูกค้า มาจากเพื่อนร่วมงาน มาจาก เอ่อ คนรอบข้างที่จะคอยช่วยเหลือ บางทีเราช็อตเราอาจจะหยิบยืมได้นะคะ คือเขาสามารถให้เราได้ ต่อไปนะคะ ความรัก ความรักเป็นสิบเหรียญนะ เป็นมีความสุขดีนะคะ มีสุข มีความรู้สึก เอ่อ มีความสุขดีในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีกันย์ คนที่กำลังคุยกันอยู่นะ ก็นะคะ ก็จะเข้าใจกันดี คนที่กำลังคุยกันอยู่ก็จะเข้าใจกันดี อาจจะเลื่อนสถานะ ความไม่ชัดเจนเป็นชัดเจนขึ้นนะคะ แค่คนคุยอาจจะเป็นสถานะแฟน คือมัน มัน มันเริ่มดีขึ้นแหละ เป็นไพ่ของความสุขนะคะ คนที่เป็นแฟนกันนะคะ ก็อาจจะอยากจะมีน้องหรือว่าสร้างครอบครัวนะคะ คนที่โสดนะ ฉันก็มีความสุขของฉันดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้ามีใครสักคนที่จะเข้ามา ฉันก็อยากจะ เออ คือมีความรู้สึกในทางที่บวกกับเรื่องของความรักชาวราศีกันย์ ต่อไปนะคะ เราไปต่อเดือนกันยาเลยนะคะ กันยายนนี้เป็นเดือนเกิดของชาวราศีกันย์ เรื่องของการงานนะคะ การงานมีไพ่จัสติก มีไพ่ห้าถ้วย มีไพ่ราชินีไม้เท้า ไพ่ที่ออกมานะคะ เป็นไพ่การงาน การงานนะคะ เริ่มนะ มีไพ่จัสติกมาก็คือผลตอบแทน จากเดือนที่แล้วงานของเราลงมือทำ เดือนนี้เริ่มมีการไต่ตองวางแผน ไต่ตองพิจารณาแก้ไข มันถูกตรวจสอบนะคะ งานของเราถูกตรวจสอบเริ่มดีขึ้นนะ เริ่มมาถูกทางไหม อ่า สิ่งที่เราค้าขายลงไปกำไรเป็นอย่างไรบ้าง ต่อวันเป็นอย่างไรเริ่มพิจารณา จะอยู่ต่อได้ไหมนะคะ เริ่มมีการตรวจสอบ งานที่เราลงมือทำเจ้านายเห็นไหม หรือว่าเราอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือความโชคดี แต่มันเป็นไปที่ทางที่ดีนะคะ มันถูกตรวจสอบ มันถูกไตร่ตรอง หรือว่ามันถูกกรองขึ้นมา ทำทุกวันแบบนี้ผลออกมาเป็นอย่างไร การค้าที่เราลงทุนไปได้กำไรมากหรือไม่นะคะ เริ่มมาพิจารณาเรื่องของผลที่จะได้รับ ส่วนเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงิน เรื่องเงินให้ระมัดระวังนะ ไม่มีรายจ่ายที่จ่ายออกไปโดยที่บางครั้งเราก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันมีรายจ่ายเนาะ ก็มาระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ บางทีก็ต้องเป็นไพ่ห้าถ้วย เราไปคาดหวัง เราไปอย่างไรแล้วก็ต้องเซฟตัวเองไว้ก่อนก็จะดีนะคะ อันที่จำเป็นต้องใช้ อะไรที่ยังไม่จำเป็นก็อย่าพึ่งนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เหมือนกับว่ายังไม่คล่องตัวจากหน้าไพ่นะคะ บางทีมันมีเหตุที่จำเป็นต้องจ่ายออกไป หรือรายจ่ายเราทุกปีทุกเดือนอยู่แล้วนะ เรามีรายจ่ายทุกเดือนอยู่แล้ว แต่ว่าเงินที่เราเข้ามามันคืองานของเรามันยังไม่คล่องตัว มันยังต้องตรวจสอบ มันต้องรอผลกำไรนะ บางทีค้าขายเราค้าขายไปกำไรไม่ได้เยอะ เงินเราก็อาจจะช็อตได้นะคะ ดังนั้นนะ เป็นช่วงที่เราจะต้อง ใจเย็นแล้วก็พยายามที่จะ ใช้จ่ายนะคะอันที่ยังไม่ลงทุนก็อย่าพึ่งหรือว่าอันที่มันไม่สมควรที่จะใช้ก็อย่าพึ่งนะคะเป็นชาวราศีกันย์ก็เรื่องเงินนะคะก็ต้องระมัดระวังตรงนี้เราอาจจะหยิบนู่นจ่ายนู่นนะจนบางทีเราอาจจะเออทำให้เราไม่สบายได้ไม่สบายใจได้นะคะเรื่องเงิน ต่อไป เรื่องของ ความรัก ความรักอ่ายังยังดีอยู่นะคะ <laughs> ชาวราศีกันย์ความรักนี่เป็นราชินีเนาะไม้เท้าก็เอ่อ คบหานะคะก็มีความสุขดีเข้าใจกันดีนะคะรับฟังความคิดเห็นอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนะคะเป็นที่ปรึกษากันได้ก็ยังเป็นแค่สถานะคนคุยก็ ยังคุยกันได้เรื่อยๆนะคะก็ยังคุยกันได้เรื่อยๆยังผูกพิษไมตรีไม่มีปัญหาอะไรก็คนที่รักกันอยู่ก็อ่านะบางท่านอาจจะมีการเกณฑ์และอาจจะเริ่มจะอยากจะแต่งงานและอะไรอย่างนี้นะคะเริ่มจะแบบมองไปเรื่องของการสร้างอนาคตเรื่องความรักนะคะแล้วก็สร้างฐานร่วมไปในทางเดียวกันนะเริ่มที่จะเห็นนะคะอันนี้คือไพ่ออกมามีความสุขดีไม่มีปัญหาอะไรเรื่องของความรักแต่ระมัดระวังเรื่องการเงินด้วยแล้วก็เรื่องงานที่เราต้องลงมือทำแล้วก็พิจารณาด้วยนะคะลงมือทำไปแล้วผลออกมาเป็นอย่างไรนะคะหรือว่าขยันขันแข็งเต็มที่แล้วนะแล้วก็สถานะสภาพเศรษฐกิจตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างอันนี้เราก็ต้องแบบว่าทันหน่อยนึงนะคะพยายามไตร่ตรองแล้วก็พยายามวิ่งให้เร็วนะคะหรือว่าพยายามที่จะเซฟตัวเองด้วยเรื่องเงินนะคะ ต่อไป สิงหากันยาตุลา ตุลานะคะเป็นไพ่ห้าดาบ เป็นไพ่สี่ไม้ ตำแหน่งงานของเดือนตุลาจะค่อนข้างที่จะ มีปัญหาอุปสรรคเข้ามานะให้เราแก้ไขปัญหาอาจจะเป็นงานที่เราทำอยู่นะคะแล้วก็มันเหนื่อยกับตรงนี้นะอาจจะงานเข้ามามากมายหรือว่าเออ งานที่ เราทำนี้หรือว่า มันยังไม่เป็นอย่างที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้นะรู้สึกเหนื่อยใจรู้สึกเหนื่อยนะคะการค้าขายที่เราลงไปเออเศรษฐกิจลูกค้านะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้รู้สึกเหนื่อยใจนะคะแต่ก็คุณสามารถที่จะแต่ว่าเรื่องเงิน นะคะเรื่องเงินนี้นะคุณอาจจะ ได้อ่าการเงินนะคะคุณอาจจะ ได้ความช่วยเหลือจากคนในครอบครัว นะคะจากคนในครอบครัวจากเพื่อนมิตรสหายคอยช่วยเหลืออยู่ นะคะแต่ว่าเรื่องงานมันก็ยัง ทรงได้อยู่นะแต่บางทีมันอยู่ที่กำลังใจของเรา มันก็สามารถที่จะทำได้อยู่นะคะเราก็ขยันขันแข็งทำงานนะคะแล้วก็ค้าขายของเราไปแต่ว่าบางทีเรารู้สึกเหนื่อยจังเลยมันได้มาน้อยนะคะจากสภาพเศรษฐกิจแบบนี้สภาวะรอบตัวแบบนี้นะคะแต่ว่าคุณสามารถที่จะลุกขึ้นสู้ นะคะคุณลุกขึ้นสู้อย่ารู้สึกเหนื่อยใจหรือเหนื่อยใจนะมันอยู่ที่ใจเราประตูมันปิดก็จริงแต่คุณสามารถที่จะเปิดประตูนั้นได้นะคะด้วยความตั้งใจของคุณเองนะด้วยความที่คุณมุ่งมั่นที่จะทำตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะงานเงิน เงินอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือในเดือน ตุลานะคะ เดือนตุลานี่มีคนคอยช่วยเหลือ อาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณเองนะคะ หรือญาติพี่น้อง มิตรมิตรสหายสามารถช่วยเหลือคุณได้ ต่อไปเรื่องของความรักเป็นไพ่เดอะซัน เออ ชาวราศีกันย์เด่นในความรักนะคะ เอ่อ เป็นไพ่เดอะซันอีกแล้วนะคะ เข้าใจกันดีไม่มีปัญหา เอ่อ ก็ยังครองความเข้าใจแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร แต่เน้นไปเรื่องของการงานด้วยนะคะ งานก็เหนื่อยเนาะ แต่ว่าได้กำลังใจนะคะ จากคนรอบข้างนะ เรื่องของความรัก <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ จะมีเสียงไอ ต่อไปเดือนพฤศจิกายน เดือนพฤศจิกายน อ่า มาแล้วค่ะ การงานเริ่มดีขึ้นมาแล้ว เดือนพฤศจิกายนนะคะ เป็นไพ่ หกไม้เท้า งานที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ตั้งเป้าหมายไว้หรือว่า ธุรกิจนะ ทุกอย่างมันเริ่มลงตัว เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ประตูเปิดประตูให้กับคุณ คุณอาจจะฟันฝ่านะ กับปัญหาอุปสรรคมาสามเดือนแล้วนะ สู้ลุยขยันนะคะ เออ พยายามที่จะไม่ยอมแพ้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะ พัฒนานะคะ กับงานของคุณ คุณพยายามที่จะ ทำให้มันดีที่สุดอะแต่ผลออกมานะคะ ในเดือนพฤศจิกค่อนข้างที่จะ มีโอกาสให้กับคุณเจ้านายเห็นผลงานนะคะ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะ หรือว่าสิ่งที่คุณวางแผนตั้งใจเอาไว้นะ การค้าของคุณนะคะ เริ่มมีการผลกำไรมากขึ้น ดีมากขึ้นแล้ว ดีขึ้นมาเลยนะคะ เดือนพฤศจิกายน หรือว่าเศรษฐกิจเริ่มจะดีขึ้น หรือว่าสภาวะมันอาจจะคลี่คลายลงไป ส่วนเรื่องของ เงินนะคะ เรื่องของการเงินเป็นหก ดาบ นะคะ การเงินยังยังนิ่งๆอยู่ยังดูดูกันไปก่อนนะคะ จากสภาวะแบบนี้นะคะ ก็อาจจะมีคนมาขอยืมตังค์บ้างนะ มาขอยืมบ้าง หรือว่ามี รายจ่ายเข้ามานะ ค่อนข้างที่จะยังเยอะอยู่ ยัง ยังนิ่งๆอยู่นะ ยังไม่กระเพื่อมเท่าไหร่การเงินนะคะ ก็ยังนิ่งๆไปก่อน รับมาจ่ายไป รับมาจ่ายไปนะคะ ยังไงแล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินใจเร็วในการใช้จ่ายเหมือนเดิม ต่อไปนะคะ ไพ่ราชา เหรียญ ความรัก ความรักเป็นราชาเหรียญนะคะ ความ ความรักเริ่มมั่นคงมั่นขึ้น ความรักเริ่มมั่นคงนะคะ จาก จากที่เป็นคนคุยก็เริ่มจะเป็นแฟนแล้ว คนที่เป็นแฟนอยู่นะคะ ก็เริ่มจะพัฒนาความสัมพันธ์ยังออกมาดีอยู่นะคะ ความรักเริ่มแข็งแกร่งเข้าใจกันมากขึ้น ศึกษาใจกันมานานนะคะ ก็ยังอยู่ในทรงๆ แต่ว่า เออ เริ่มมีความ ชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะ เรื่องความรัก ไพ่ความรักออกมาดีหมดเลย นะคะ ต่อไปมาเดือนธันวา นะคะ เดือนธันวาจบปีแล้วนะคะ การงานเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่อ่า การงานนะคะเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่การเงินเป็นไพ่เจ็ดเจ็ดดาบแล้วก็ความรักเป็นไพ่เดอะมูนนะคะ เรื่องของงานแน่นอนโอกาสโปรเจกต์นะคะสิ่งดีๆนะ จะเกิดกับคุณโอกาสโชคลาภ เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานทุกอย่างบางท่านกำลังรองานอยู่นะคะราศีกันย์เดือนที่โดดเด่นคือเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวา เดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาเป็นช่วงที่การงานของคุณเริ่มสปีดตัวขึ้นหรือคุณอาจจะ <coughs> สัมภาษณ์งาน สมัครงานคุณมีเกณฑ์จะได้งานใหม่ นะคะเป็นเดือนพฤศจิกับเดือนธันวา สามเดือนนี้ยังเหนื่อยอยู่ยังต่อสู้อยู่ยังฟันฝ่าอยู่ยังหางานอยู่นะคะสำหรับคนหางาน เรื่องงานที่เป็นงานประจำคุณอาจจะต้องแก้ไขปัญหาทำงานทุกวันนะคะแต่ว่าโดนเอ่อได้งานมาโครงการมานะคะได้รับมอบหมายมาก็เป็นช่วงที่แสดงศักยภาพของตัวเองได้สามเดือนแต่เดือนที่พฤศจิกกับเดือนธันวาเริ่มนะคะเห็นผลออกมาดีและคุณอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้โบนัสเนาะแล้วก็สิ่งดีๆที่จะเข้ามาเรื่องงานธุรกิจการงานนะคะการเงินคุณได้ลงทุนไปนะคะคุณก็มีเห็นเม็ดเงินหรือว่าผลกำไรมากขึ้นอาจจะเศรษฐกิจอาจจะคลี่คลาย สภาวะรอบตัวจะคลี่คลายเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นส่วนเรื่องของความรักความรักของคุณนะคะก็ตอนแรกก็อาจจะการเงินนะคะการเงินของคุณเนี่ยมันมีสิ่งที่ล่อใจเราอยู่นะเราอยากได้นู่นได้นี่แต่บางทีเราก็ต้องเข้าใจว่าสภาวะแบบนี้นะคะเราอาจจะช็อตได้หรือว่าเออมันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะงั้นคุณควบควบควบคุมมานานนะควบคุมมาแต่ก็จะมีคนช่วยเหลือคุณนะแต่ก็ต้องทรงๆไปก่อนอย่าอย่านะคะอย่าไป <coughs> ประมาทเนาะเรื่องการเงินนะคะพยายาม เก็บตุนไว้เยอะๆนะเป็นช่วงที่เราต้องใช้ที่มันจำเป็นก่อนนะคะยังไม่มีอะไรโดดเด่นในเรื่องเงินนะคะดังนั้นเราต้องควบคุมเอาไว้เรื่องเงินส่วนเรื่องความรักมาดีมาตลอดนะคะ ก็รู้จักคุยกันมานะความรักของเราดีมาให้กำลังใจมาตลอด ชาวราศีกันในเรื่องของความรักคุณค่อนข้างที่จะเอ่อออกมาดีแล้วก็ให้กำลังใจในการต่อสู้กับงานเงินนะคะ แต่นะแต่ว่านะคะเดือนพฤศจิกกับเดือนธันวาชาวราศีกันเรื่องของความรักที่มาดีมาตลอดเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องมีระหองแหงกันบ้างหรือว่าความไม่เข้าใจพยายามใจเย็นนะคะพยายามใจเย็นพยายามที่จะ เข้าใจกันและกันให้มากที่สุดนะมันก็ต้องมีเรื่อง มีปัญหากันบ้างมีอุปสรรคกันบ้างหรือความคิดที่แตกต่างกันบ้างแต่อย่างไรแล้วนะคะเรามีช่องว่างให้ระหว่างกัน มีช่องว่างระหว่างกันนะคะเพื่อที่จะให้ต่างคนต่างเข้าใจเข้าใจว่าบางทีมันมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะกับปัญหานะคะดังนั้นเนี่ยมันมีงอนมีง้อกันเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าความรักของคุณค่อนข้างที่จะดีและก็สตรองเข้มแข็งนะคะก็คร่าวๆตามนี้นะคะตามที่แม่หมออ่านตามหน้าไพ่ของแม่หมอเนาะอย่างไรแล้วก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับชาวราศีกันย์นะคะเรื่องเงินก็พยายามที่จะ save save แล้วก็อาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเราก็อาจจะขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์สู้ๆนะคะเอาละค่ะต่อไปแม่หมอก็ไม่ขอรบกวนเวลาท่านมากนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะคลิปแม่หมอมาโดยตลอดต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าเราพบกันใหม่วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ